สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BeerJaa TV ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ที่หน้าโรงบ่มเทพนมค่ะ อยู่ภายในซอยติวานนท์ปากเกร็ด 21 นะคะ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่า <laughs> อยู่ใกล้กับโรงเบียร์มิตรสัมพันธ์ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไร เราจะพามาทัวร์โรงสาโทค่ะ แล้วก็โรงหมีดของเทพนมนะคะ ที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลย เรียกว่าเปิดให้เข้าชมได้ไม่นาน ก็คือ ปีที่แล้วแหละ ไป นี่ค่ะ บริษัทนนทบุรีบรูวิ่งจำกัด เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ภายในโรงบ่มเทพนมแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสองพี่น้องแห่งแบรนด์เทพนมค่ะ ก็อยากให้พี่ๆแนะนำตัวนิดนึง
ครับ สวัสดีครับ ออฟเทพนมครับ
สวัสดีครับผมอาร์ตครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ขออนุญาตให้พี่ๆพาเที่ยวชมโรงบ่มสักเล็กน้อย แล้วก็นอกจากเบียร์ที่พี่ๆเขาทำอยู่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้จะมี product เป็นมีด แล้วก็ตอนนี้มีสาโทด้วย
ครับ
เราก็เลยสนใจค่ะว่า เอ้ย กระบวนการทำสาโทจากเทพนมเนี่ย มันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะให้พี่ออฟช่วย เล่าเรื่อง เล่ากระบวนการทำ ของเทพนมให้ฟังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาโทของเทพนมนะจริงๆก็ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเครื่องดื่มที่มีมานานแล้วเนอะสาโทเนี่ยมีมาเป็นน่าจะเป็น100 ปีแล้วในเมืองไทยดื่มกันมาทำกินตามบ้านตามงานบุญงานบวชมีอยู่แล้วก็มีภูมิปัญญาดั้งเดิม ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยสาโทก็คือเอาข้าวเนี่ยไปหมักกับลูกแป้ง ได้ออกมาแล้วเติมน้ำเข้าไปก็จะได้เป็นสาโทขึ้นมา ของเทพนมเนี่ยก็มีความเป็นแบบนั้น แต่ว่ามีการประยุกต์ใช้หลาย ๆ อย่างที่แตกต่างขึ้นมาเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูทีละ step แล้วกันว่าแต่ละอย่างที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมัน มีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรที่ปรับปรุงจากของเดิม หรือมีอะไรที่เราคิดเป็นไอเดียขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็จริง ๆ อย่างที่บอกครับเป็นเครื่องดื่มที่ทำจากข้าวนะเริ่มมาปุ๊บแล้วก็สาวข้าวก่อนเทพนมเนี่ยมีข้าวที่ใช้หลายตัวแต่หลักๆนะตัว base หลักเนี่ยเราเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูจากเชียงราย
สาโทนี่คือปกติเขาต้องใช้แต่ข้าวเหนียวอยู่แล้ว
เขาใช้ข้าวเหนียวเป็นส่วนใหญ่ใช้ข้าวเจ้าทำก็ได้ แต่ว่า
อ๋อ
ไม่ค่อยเป็นที่นิยม ครับก็เพราะว่ามันเป็นเครื่องดื่มของทางเหนือทางอีสานด้วยซึ่งเขาบริโภคข้าวเหนียวเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว ของเราใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงู ซึ่งเป็นข้าวเหนียวที่ใช้ทำข้าวเหนียวมูนทำขนมทำอะไรเงี้ยไม่ใช่ข้าวเหนียวที่ไว้กินนะมันจะมีข้าวเหนียวกินทั่วๆไปนี้ข้าวเหนียวมูนก็คือ
อืม อืม
สิ่งที่มันแตกต่างคือมันมีน้ำตาลเยอะมันหอมหวานนะก็คือทำให้เอาไปหมักก็ได้แอลกอฮอล์ได้อะไรได้พอเริ่มมาครับก็เหมือนหุงข้าวทั่วๆไปเนอะเราก็ซาวข้าวก่อนล้างแป้งล้างผงออกให้มันจนมันใสข้าวที่ใช้คือข้าวเป็นที่ข้าวที่เขาข้าวที่ขัดแล้วนี่แหละคือข้าวเหนียวปกติไม่ใช่ข้าวกล้องไม่ใช่อะไรอย่างนั้นก็คือข้าวเหนียวขาวๆเลยเอามาแช่น้ำ
อืม แป้งอืม
นะครับตรงนี้แช่ประมาณ6ชั่วโมงให้มันดูดน้ำเข้าไปให้มันก่อนที่เราจะเอาไปนึ่งได้
อืม
ก็ อันนี้แล้วแต่ด้วยถ้าเป็นข้าวใหม่ข้าวเก่าแช่ไม่เท่ากันแต่ปกติประมาณอยู่ที่6 ชั่วโมงนะครับพอแช่เสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ
ก็เอาไปนึ่งนึ่งก็คือเอาน้ำใส่ในนะใส่ในหม้อข้างล่างแล้วก็ใช้หวดนี่แหละเราใช้หวด
นึ่งปกติเลย อ๋อ
นึ่งอยู่เราใช้หวดนึ่งทีประมาณ5กิโล ก็นึ่ง
อืม
15-30 นาทีแล้วแต่ชนิดข้าวนะบางตัวก็มีเกือบเกือบชั่วโมงก็มีเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงประมาณ15นาที
อืม
ครับเพราะเรามีทั้งแบบมีใช้ข้าวลืมผัวข้าวอย่างอื่น ข้าวหอมมะลิก็มีแต่ว่าอ่ะใช้นึ่งประมาณ15นาทีนะครับ นึ่งเสร็จแล้วก็คือเราเอาจะมาแผ่ไปบนถาดนะฮะถาดสเตนเลสเอาผ้าขาวบางเนี่ยนึ่งยกมาแล้วก็เอาตอนนึ่งในขวดนี่ก็เป็นผ้าขาวบางใส่อยู่นึ่งเสร็จเอามาวาง
อืม
บนสเตนเลสแล้วก็ใช้คนพัดต้องใช้พัดลมเป่านิดหน่อยแต่ว่าเราทำในห้องที่ปิดนะคือใช้พัดลมคือไม่มีอากาศข้างนอกเข้ามาคือเป็นนะเพื่อไม่ให้เชื้ออย่างอื่นมาลงไป
อืม อืม อ๋อ
ก็เป่าจากที่ร้อนๆเนี่ยเป็น100 องศาก็ลงให้มันเย็นครับ พอเย็นเราประมาณสัก35
ค่ะ
องศา เราก็จะเริ่ม คลุกเชื้อของเรา ซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างเลยก็คืออย่างปกติแล้วเนี่ยสาโททั่วๆไปเนี่ยเขาใช้เชื้อที่เป็นเอาลูกแป้งมาลูกแป้งก็คือเหมือนเอา แป้งผสมกับสมุนไพรผสมอะไรเงี้ยแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆที่มีตัวเชื้อเดิมอยู่เหมือนเป็น starter ก็เขาจะมาคลุกเขาจะมาบดให้เป็นผงแล้วคลุกกับตัว ข้าวแต่ของเทพนมเนี่ย
อืม
เราได้ทำการเอาตัวลูกแป้งเนี่ยไปแยกเชื้อออกมา
อื
เอาเลือกเอาเชื้อออกมาจากนั้น
มก็คือเข้าห้องแลบเลย
ใช่ห้องแลบมาเลยก็คือแล้วก็แยกราที่สำหรับย่อยตัวข้าวให้เป็นน้ำตาลเนี่ยจากตัวลูกแป้งออกมา ไม่ปนเปื้อนกับอย่างอื่นคือใช้ลูกแป้งเนี่ย
อืม
ข้อดีก็คือมันเขาเรียกอะไรมันทำไม่ยากมากสามารถทำได้แต่มีโอกาสที่มันจะปนเปื้อนเยอะ
ค่ะ อืม
การที่เราแยก isolate เนี่ยเราจะได้คุมการ เปลี่ยนน้ำตาลการหมักได้สมบูรณ์กว่า
อืมก็คือมันจะเสถียรมากกว่า
มันจะเสถียรกว่า มันจะกลิ่นมันจะเหมือนเดิมทุกครั้งใช่แล้วเราก็จะ
นิ่งอืม
ควบคุมได้ว่าเราต้องการให้มันใส่มากใส่น้อยใส่อะไรแค่ไหนครับ
อืม
ซึ่งเราก็มีแลบของเราเองอยู่เนี่ยคือเราทำราตัวนี้เองด้วยคือพือเราแยกมาจากตัวลูกแป้งแล้วเราก็เพาะเลี้ยงต่อไปในแลบของเราแล้วคอยเช็คดูว่ามันเป็นตัวเดิมตลอดไม่ใช่แบบมีการปนเปื้อนอะไรครับ
อืม อ ม อืม
ก็เนี่ยเสร็จแล้วคือแทนที่จะคลุกอย่างที่บอกคือคลุกเป็นตัวเชื้อราเลย ซึ่งเชื้อราเนี่ยเราก็ไปเพาะบนข้าวมาก่อน เหมือนเป็นหัวเชื้อเป็น
อืม
starter มา แล้วก็มาคลุกกับตัวข้าวเหนียวที่เราผึ่งให้เย็นแล้ว
อืมค่ะ
ซึ่งพอคลุกไว้เนี่ย เราจะไปใส่ไว้ในถังครับ ประมาณ 2-3 วันเนี่ย ราตัวนี้มันจะค่อยๆเดิน แล้วก็จะย่อยตัวข้าวเหนียวเนี่ย ให้กลายเป็นน้ำตาล
อืม
น้ำตาลออกมาเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะมีน้ำหวานออกมาเหมือนเป็นไซรัปเนี่ยเรียกว่าน้ำต้อย หวานเจี๊ยบเลยประมาณแบบมีน้ำตาลอยู่ 40% อะไรเงี้ยคือข้าวมันจะค่อยๆใช่มันคือข้าวหมากแหละถูกต้องแล้วก็คือข้าวหมากก็คือย่อยเป็นข้าวหมากออกมาก็จะมีความหวานๆมันก็จะตัวข้าวเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นแล้วน้ำตาลมันอยู่ข้างล่างครับ
มันคือข้าวหมาก อืม อืม อ๋อ
ตัวนี้ 2-3 วันแล้วแต่อุณหภูมิด้วย
อืม
ซึ่งอันนี้เราหมักก็คือหมักในอุณหภูมิ ห้องปกติในเมืองไทยเนี่ย 20-30 องศา หน้าร้อนมันก็จะหมักได้เร็วหน่อยถ้า30 กว่าองศามันก็จะกินเร็วกว่าใช่แต่อาจจะมีกลิ่นอาจจะไม่ดีถ้าเกิดหน้าร้อนเราก็จะต้องพยายามไม่ให้มันออกไปร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะมันจะกินเร็วกว่าอืม อืม ก็คือต้องคุมอุณหภูมิประมาณนึงแต่ไม่ได้คุมเป๊ะขนาดนั้น
ก็อยู่ในที่มีหลังคาในห้องปิด <laughs> ของเราก็คือเราเป็นห้องปิดเราเป็นการหมักแบบปิดหมดก็คือเป็นห้องปิดไม่ได้ประตูไม่ได้เข้าออกได้สะดวกไม่มีลมพัดผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ เออ
ก็เนี่ยครับพอ 2-3 วันแล้วน้ำต้อยออกมาเราก็จะมาใส่น้ำเติมเข้าไปครับตัวนี้เขาเรียกผ่าน้ำภาษาทั่วๆไปก็คือเติมน้ำเปล่าลงไปนี่แหละเพื่อให้จากตอนแรกเนี่ย
อืม
มัน40 Brix เนี่ยหวานมากยีสต์กินไม่ได้ให้มัน dilute ลงมาให้มันเจือจางให้ยีสต์มันเหมาะสมแล้วก็เราก็ใส่ยีสต์ของสายพันธุ์ของเทพนมเองลงไป
อืม อืม
ซึ่งปกติถ้าใช้ลูกแป้งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ยีสต์เขาใช้ยีสต์ตามธรรมชาติตามที่มันอยู่ตามถังตามอะไรอากาศอยู่แล้วการหมักอาจจะสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างแล้วแต่ไปอาจจะมีรสเปรี้ยวรสกลิ่น
อ่า อืม
funk มีไวน์ยีสต์แล้วแต่ของเราเนี่ยก็คือ
อืม
เราจะให้อยากให้มีกลิ่น funk ก็ใส่ยีสต์ที่มี funk ได้ถ้าเราไม่ต้องการ funk ก็ใส่ยีสต์ตัวที่เราเลือกซึ่งเรามีใช้อยู่ตอนนี้ประมาณ 6-7 ตัว
ซึ่งยีสต์พี่ก็ต้องเลี้ยงเอง
ใช่ก็เป็นยีสต์ที่เพาะในแลบของเราเองเหมือนกันมียีสต์ที่แยกมาจากน้ำขาวก็มีน้ำขาวคือสาโท สดนี่แหละเขาเรียกน้ำขาวก็ไปแยกจาก
อืม
ของเจ้านู้นเจ้านี้มาอะไรมาแล้วก็เก็บไว้ว่าตัวไหนเราหมักตามที่ต้องการมีใช้ยีสต์จาก เบลเยียมก็มีจากเบียร์ก็มีใช้ยีสต์เบียร์มาหมักก็มียีสต์จากไวน์มาหมักก็มีแล้วแต่เราต้องการ
อืม
character แบบไหน
อืม
ใช้ก็ใช้หมดก็คือเนี่ยใส่น้ำแล้วก็ใส่ยีสต์พอตัวนี้ไม่มีน้ำตาลมีแล้วก็จะเริ่มหมักก็จะเริ่มผลิตแอลกอฮอล์
อืมค่ะ
ประมาณ 2-3 อาทิตย์มันก็จะเริ่มแบบแอลกอฮอล์เยอะแล้วขึ้นมา 18-19% เนี้ยซึ่งเราก็จะหมักต่อมันให้ครบประมาณเดือนหนึ่งครับตัวเนี้ย
ให้มันกินให้หมด
ยาวๆหน่อย ให้มันกินให้หมดให้มันเรียบร้อยแล้วก็มันมี body มีอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะเอาข้าวออกเนี่ยอันนี้จะต่างจากพวกเบียร์พวกอะไรอย่างเงี้ยปกติเบียร์เราต้มอ่ะเรามีเอา หม้อไปต้มแล้วเราสกัดตั้งแต่แรกแล้วตอนที่ในถังหมักนี่มีแต่น้ำตาลแต่ว่าถ้าเป็นสาโทเนี่ยในตั้งแต่มาตอนข้าวยังอยู่เลยมันก็คือเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอยู่ในนั้นเลยก็คือเราหมักไปทั้งอย่างนั้นแหละ
อืม ค่ะ ข้าวยังอยู่
เราก็ เอามา เอาข้าวออกครับพอครบเวลาแล้วก็บ่มต่อคือคราวนี้เหลือแต่น้ำแล้วบ่มต่ออีก 3-6 เดือนแล้วแต่
อืม
ที่ต้องบ่มเพราะว่าแอลกอฮอล์ออกมาที่
อืม
17-18% แรงมากต้องค่อยๆมันนุ่มแล้วก็พอมันบ่มเสร็จแล้วพอตอนจะบรรจุเนี่ยเราก็จะ dilute แอลกอฮอล์ลงมาเติมน้ำลงมาให้เหลือประมาณ 13-14%
อ๋อก็คือไดลูทด้วยการเติมน้ำเฉย
ใช่ใช่ครับเติมน้ำประมาณนี้ครับเราก็จะลงขวดลง keg ต่อไปหรือถ้าเป็นบาเรลก็คือจะเอาไปเอาตั้งแต่ step เนี้ยแทนที่จะไปบ่มในถังสเตนเลสก็ไปบ่มในถังบาเรลได้เลยก็คือจะไปอันเนี้ยถ้าเป็นบาเรลอาจจะ10
ๆอ๋อ
เดือนปีหนึ่งก็แล้วแต่
อืม
เราใช้วิธีการบ่ม
แบบตัวที่พี่ทำมาแล้ว บ่มนานที่สุดอะ
คือตัวบาเรล
ก็คือกี่ปีคะ
จริงๆอายุตั้งแต่เริ่มทำเนี่ยทั้งหมดอะปีกับ5 เดือนแต่อยู่ในบาเรลประมาณ10
อืม
เดือนอยู่ในถังสแตนเลสอยู่ในอะไรนั่นคือตั้งแต่ขั้นตอนการทำมาคือ
อ๋อ อื ม
ใช้เวลานานกว่าจะได้ครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ คร่าวๆก็จะมีความคล้ายจริงๆแล้วก็มีความคล้ายกับพวกสาเก แต่เชื้อตรงเนี้ยของสาเกก็จะเป็นคนละตัวกันเขาจะเรียกเป็นโคจิแทน
อ่าค่ะใช่ใช่ใช่
ของเราก็จะอีกแบบหนึ่งก็แต่จริงๆก็เป็นเครื่องดื่มที่มีความใกล้เคียงกัน
เหมือนแบบกระบวนการทำมันก็คือคล้ายๆกันเลยปะ กับสาเก
ใช่กระบวนการคล้ายๆกันแต่ว่าอุณหภูมิที่ใช้ต่างกันสาเกทำหน้าหนาวเขาทำที่อุณหภูมิหมักที่อุณหภูมิต่ำ
อ๋อ
มาก 10กว่าองศาของเราก็30องศาฉะนั้นยีสต์ก็คนละตัวลาคนละตัวเราต้องเลือกยีสต์กับลาที่มันอุณหภูมิมันเหมาะกับเมืองไทยครับ
อืม อืมคือที่บอกว่าเขามีพี่ของแบรนด์เทพนมอ่ะที่มีการเอาความรู้องค์ความรู้ของการทำเบียร์มาร่วมประยุกต์ด้วยนั่นก็คือ นี่แหละเรื่องยีสต์เรื่องการบ่มในถังไม้อะไรอย่างนี้อีกเนาะ
ครับ
อ๋อมันมีตัวหนึ่งที่ พี่ใส่ hop ไปด้วย
ครับ
เป็นสาโทที่ใส่ hop
ใช่ใช่ก็มีเหมือนกันก็คือเรามีหลายตัวทำใส่ hop ลงไปก็คือก็จะมีกลิ่น hop ออกมา
อืม
ด้วยหรือมีใส่พวกผลไม้เรามีใส่ตัว เสาวรสใส่ลูกหม่อนก็จะมีความเปรี้ยวผลไม้ออกมาครับแต่ว่า base ก็คือเป็นข้าวทั้งหมด
อืม
ครับ
อืม อยากให้มาดูที่นี่เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเป็นการยกระดับภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วเอามาทำในสถานที่ที่ปิดแล้วมันก็จะมีความ มันมีความเสถียรมันมีความคงที่ในการทำอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้ product มันมีคุณภาพเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็ รบกวนพี่ออฟพาทัวร์แบบเล็กๆน้อยๆพอ อันนี้ที่พี่ออฟบอกว่าบ่มในถังในนี้มีสาโทไหมคะ
ครับ มีสาโทมีมีดครับมีทั้งสองอย่าง
อ๋อ มีดก็บ่มในถังไม้ได้
ครับ ถังมีทั้งถังที่ทำไวน์แดงมาก่อนไวน์ขาวมาก่อนครับ
อ๋อ
เป็นถังมาจาก ไร่ที่กรานมอนเต้ครับที่เขาใช้
ซึ่ง character ที่มันออกมามันก็จะเป็นแบบมีกลิ่นอายความเป็นไวน์ขาวไวน์แดง
บ่มมาแล้ว นิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าจะมีกลิ่นพวกโอ๊กพวกไนลาเนี่ยออกมาเยอะจากถังครับเราใช้ถังที่เป็นถังใช้แล้วทั้งหมดนะ
อ๋อ อืม
เราจะไม่เอาถังใหม่มาถ้าถังใหม่มาหมักเลยเนี่ยกลิ่นมันจะค่อนข้างเข้มข้น เกินอย่างเงี้ยครับถ้าเทียบกับตัวมันจะกลบตัวกลิ่นพวกสาโทกลิ่นพวกมีดออกไปเยอะครับ
อืม อืมอันนี้แบบอายุถังพี่ต้องเลือกไหมว่าแบบผ่านการใช้มาแล้วกี่ปี
ส่วนใหญ่เขาใช้มาไม่กี่ปีครับ2-3 ปี
อ๋อก็แค่นั้นไม่ได้แบบ
ใช่
นานขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
ครับ ตอนนี้ตัว หมักสาโทนี่แหละหมักอยู่ในถังนี่
อันนี้คืออยู่ในกระบวนการหมักอยู่
ครับอันนี้เพิ่งทำ ใช่อันนี้เพิ่งทำเมื่อเช้าเองก็เพิ่งอันนี้ก็คือเพิ่งผ่าน้ำไป
อ๋อ
ก็จะเป็นโทษนะครับ ก็เพิ่งใส่น้ำไปก็จะมีข้างในนี้จะเป็นข้าวอยู่มองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ว่า
อืม
เราผ้าขาวบางปิดไว้ที หมักเนี่ยมันจะต่างจาก ถังเบียร์ทั่วๆไปคือเราหมักแบบเหมือนจะเป็น open ก็คือเราไม่ได้ปิดสนิท
อืม
คือถ้าเป็นถังเบียร์เนี่ยอาจจะมีแอร์ล็อกปิดอะไรหมดเนี่ยเราต้องการหมักงี้เพราะว่า ให้พื้นที่มันกว้างแล้วก็เราเข้าไปกวนด้วย
อืม
คือถ้าเป็นสาโททั่วๆไปที่เขาทำกันใน เขาเรียกอะไรในท้องตลาดหรือในที่เขาทำกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้ข้าวแตกไม่ให้กวนไม่ให้โดนอะไรเลยแต่ของเราเนี่ยเรากวนตลอดใช่เป็นเทคนิคของเทพนม
อ๋อ กวน
ที่ทำนี่คือเรากวนตลอดเพราะว่า คือการที่คนอื่นเขาไม่กวนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะอาจจะติดเชื้ออาจจะอะไรเงี้ยแต่ของเราว่าเรามั่นใจอุปกรณ์เราฆ่าเชื้อสะอาดทุกอย่างเนี่ยทำก็คือกวนมันก็จะได้แอลกอฮอล์ที่เพิ่มขึ้น
อืม อ๋อ
ยีสต์ก็แข็งแรงขึ้น ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึงที่เราทำมาลองแล้วก็ค่อนข้างโอเคฉะนั้นเราก็จะมีการกวนตลอดฉะนั้นถังก็จะเป็นแบบปากกว้างๆให้ข้าวมันกระจายได้
อืม อืม
อันนี้เหมือนถังหมักเบียร์เนี่ยแต่เรามาใช้มาบ่มก็คือพอเราแยกข้าวมาแล้วจากในนี้ก็เอามาตกตะกอนที่นี่ปรับอุณหภูมิเนี่ย
ค่ะ ที่บอกว่าต้องบ่มประมาณ3-6 เดือนก็คือบ่มในนี้เลย
ใช่ใช่ ครับก็อันนี้จะ0 องศาก็คือทำให้ตกตะกอนลงมาหมดให้มันใสด้วย
อืม
ให้ยีสต์อะไรลงมาอันนี้เป็นเทคนิคแบบเบียร์เหมือนกันก็คือเป็น cold crash แหละ cold crash ตัวตะกอนต่างๆลงมาให้มัน stable ได้
อืมอันนี้ความจุมันกี่ลิตรคะนี่
อันนี้ประมาณ240ลิตรครับ
240 ลิตร
ครับ
แล้วถ้าถังแบบใหญ่ขนาดนั้นนะ
1,200 ลิตร
1,200 ลิตร
1,200 ลิตรจริงๆเราก็มีทำเนี่ยสาโทหลายไซส์เนี่ยแบบ test เนี่ยก็จะเป็นใช้ถังนี่แหละใช้เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวธรรมดาหม้อก๋วยเตี๋ยวประมาณ40ลิตรแล้วก็ทำแบบ test อยู่
อ๋ออันนี้คือเป็นแบบทดลอง
ใช่แบบทดลองจริงก็เนี่ยใหญ่ขึ้นมานี้300ลิตร
อืม
เดี๋ยวก็จะมี ถังใหม่มาเหมือนกันก็คือเป็น500ลิตรกับ1,000ลิตร
อ
กำลังจะติดตั้งเพิ่มก็คือจะใหญ่กว่านี้แล้วก็เป็นถังที่
ืม
control อุณหภูมิด้วย
อืมอืม
ไว้ทำก็คือออกแบบมาเราออกแบบมาเพื่อจะไว้ทำสาโทโดยเฉพาะเพราะอันนี้เราเนี่ยคือมันอันนี้จริงๆมันเป็นเหมือนเป็นหม้อต้มขาหมูนะ
อืม อ๋อเหรอ
เออเขาไปซื้อจากร้านทำอาหารอะไรมาคือ
อ๋อจะเอามาดัดแปลงออกแบบ
หม้อ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่จริงๆแทบไม่ได้แปลงอะไรแปลงนิดหน่อยเติมเปลี่ยนข้อตรงข้อต่อนิดเดียว
อืม
เมื่อก่อนเขาไม่มีล้อเขาใช้เป็นไฟเตาแก๊สข้างล่างแล้วก็ให้เขาเชื่อมล้อให้เท่านั้นเอง
อืม
เพราะจริงๆเขาคือเป็นหม้อต้มขาหมูต้มก๋วยเตี๋ยวต้มอะไรเงี้ยใหญ่ๆ300ลิตรไป
อืม และแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่เรารอคอยมาทั้งชั่วโมงจริงๆคือไม่ได้อยากได้ความรู้เท่าไหร่หรอกค่ะ <laughs> มาถึงการ ชิมโดยที่เราจะมี เจ้าของ สูตรมาไกด์เรามาค่ะเริ่ม
โอเคเริ่มเลยนะ
ค่ะ
อันตัวแรกครับตัวนี้เป็นสาโททำจากข้าวนะครับข้าวเหนียวเขี้ยวงู 13% ลองดูครับ
นี่ 13% ตอนท้องว่างยามเช้า
อย่างที่บอกเราใช้แยกเชื้อแยกอะไรทำเนี่ย ความเปรี้ยวอ่ะเราคุมได้เราจะไม่เปรี้ยวถ้าเป็นสาโททั่วๆไปคือมันส่วนใหญ่จะเปรี้ยวมากเปรี้ยวจัดแล้วเขาจะเติมน้ำตาลลงไป เพื่อจะ balance ความหวานและความเปรี้ยวแต่ของเราเนี่ยความเปรี้ยวนี่คือเป็นความเปรี้ยวที่เราคุมได้ทุกรอบว่าเราให้เปรี้ยวแค่ไหนฉะนั้นเราไม่ต้องใส่น้ำตาลเข้าไป
อืม
ของเราก็เลยจะเป็นข้าวล้วนๆอย่างเดียวก็จะตัวนี้เป็นตัวสาโทตัวแรกที่เราทำขึ้นมานะแต่ว่าปรับสูตรมาหลายที่แล้วปรับมาหลายหลาย batch มากเป็นแบบ
อันนี้คือแบบนิ่งแล้วอันนี้ก็เลยเป็นแบบตัว
สาม
คอหลักเลยป่ะคะ product หลัก
ใช่ใช่ครับ ครับนิ่งแล้วนิ่งแต่ว่าเราก็จะมีแบบเหมือนอัปเกรดเรื่อยๆเพิ่มปรับตรงนี้นิดกลิ่นให้มากขึ้นอะไรให้มากขึ้น อยู่ครับแต่ว่ามันจะอยู่ในเขาเรียกอะไรตัวนี้ก็จะอยู่ในแนวนี้แหละ ตัวนี้ก็คือจะเสิร์ฟเย็นนะกับเสิร์ฟเย็นเป็นหลักก็คือประมาณ ต่ำกว่า10องศาถ้าเย็นเจี๊ยบๆได้สัก5องศาก็ดีถ้าเสิร์ฟ เย็นๆหน่อยกลิ่น fruity จะเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดอยากให้มันมีกลิ่นข้าวกลิ่นมากขึ้นเนี่ยก็คือ
ให้อุ่นหน่อย
ให้มันอุ่นขึ้นกินได้ถึงอุณหภูมิห้องก็ได้25องศา30องศากินได้แต่ก็ถ้าได้อยากได้ character ข้าวเยอะก็กินอุ่นหน่อยก็กินได้ก็กินแบบ
อืม
ไม่ต้องเย็นก็ได้แล้วกินก็กินแก้วอย่างนี้ก็ได้ถ้าอยากได้ถ้าบางทีข้าวรู้สึกว่ากลิ่นมัน ข้าวมันเยอะไปก็กินเป็นเหมือนเป็นถ้วยเขาเรียกอะไรเป็นจอกอ่ะเป็นคล้ายๆแก้วแก้วเล็กๆอย่างเงี้ยแก้วเป๊กเงี้ยมันก็จะ ร้อนท้องอ่ะดิ <laughs> ไม่ได้กินข้าว
สำรวจลำไส้
<laughs> กินแก้วเล็กก็จะกลิ่นน้อยหน่อยก็เน้นที่ flavor
อืม
เพราะบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยชอบกลิ่นข้าวไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็จะไม่ต้องเอาแบบแก้วไวน์ก็ทำให้กลิ่นมัน ชัดขึ้นมากเลย
สมมติว่าถ้าเกิดแบบว่าจะเอาตัวนี้ไป pairing แนะนำอาหาร pairing ได้ไหมคะว่าเหมาะกับอะไรบ้าง
ตัวนี้จริงๆแล้วจริงๆออกแบบมานะว่ากิน เล่นกินเล่นเฉยๆก็คือฉะนั้นไม่ก็คือดื่มหลังกินข้าวเสร็จ
อืม
คือดื่มหลังกินข้าวเสร็จก็ ไว้ล้างปากไว้อะไรเงี้ยแหละแล้วก็ของกินก็อาจจะเป็นพวกใช่ไหม
นี่คือพี่บอกว่า ตัวนี้คือดีไซน์มาให้ดื่มเล่น
<laughs>
ตัวนี้เบ็ดเสร็จแล้ว บ่ม
ประมาณ3 เดือนตัวนี้3 เดือนประมาณ3เดือน
เท่าไหร่คะ 3 เดือน
ก็ตัวที่2เป็นตัวใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูเหมือนกันทำคล้ายๆกันแต่ตัวนี้จะ dry กว่าไม่หวานเลย นี่คืออัด ไม่ได้อัดไม่มีใครอัด <laughs> นั่งกินกันเฉยๆ สีเข้มก็คือเราเอชมา7เดือน
อ๋อ
8 เดือนแล้ว8เดือนก็คือกลิ่นเนี่ยจะออกคล้ายๆซุปดาชิ
อืม
อาจจะกลิ่นโชยุกลิ่นซีอิ๊วญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานะแล้วก็มีเห็ดมีรสเห็ดรสอะไรขึ้นมาซึ่งเกิดจากการที่โปรตีนที่อยู่ในตัวสาโททำปฏิกิริยากับน้ำตาล
อืม อืม อืม
ด้วยแล้วเกิดพวก
มันเลยให้ กลิ่นพวกนั้นมันออกเอง
Maillard reaction ขึ้นมาด้วยใช่ ใช่แล้วก็โปรตีนมันก็เริ่มแบบเอจขึ้นมาก็จะมีสีมันจะเข้มขึ้นสีมันจะออก ทองทองมากขึ้นถ้าสไตล์ญี่ปุ่นเขาเรียกโคชุ
โคชุโคชุคืออะไรคะ
เขาเป็น สาเกที่เอจก็จะเป็นออกทางนั้นสีมันจะเขาเรียกอะไรทองกว่ามันจะทองกว่าแต่ก็ใสอยู่ดีนะแต่ก็ทองขึ้นมา
อ๋อ
อันนี้กินเพียวๆได้ไม่ต้องกินอาหารก็ได้แต่กินอาหารก็กินได้หลายอย่างพวกอาหารเข้มข้นก็กินได้อาหารที่มีความอูมามิเยอะ พวก ปลาโอพวกซุป อะไรที่มีมิโซะมีอะไรเงี้ยใช่พวกซาชิมิที่มันเข้มข้นหน่อยแล้วใส่กินกับโชยุกินกับตัวนี้ก็จะเข้าส่วนอาหารไทยก็เป็นพวกอาหารที่มันมีความนัวที่มันเป็นพวกใส่ถ้าเป็น
โอเด้ง
อาหาร
ส้มตำปูปลาร้าใส่ผงนัว
<laughs> ใช่อะไรใส่ผงชูรสเยอะๆก็อาจจะเข้าอะไรที่มีความนัวพวกอาหารเหนือที่ใส่พวกถั่วเน่าอะไรเงี้ยพวกแกงเหนือพวกอะไรเงี้ยก็จะเข้า
น้ำงงน้ำเงี้ยว
อะไรเงี้ยก็มีที่มันเน้นอูมามิจริงๆอาหารไทยทั้งเหนือทั้งอีสานมีความอูมามิเยอะอยู่แล้วนะตัวนี้กินได้จนถึงอุ่นเลยก็ได้คือแนะนำต้องกินตั้งแต่เย็น จนถึงแบบ
เย็นถึงค่ำ
40 ถึงเช้าเย็นถึงเช้าก็เย็นจนถึงอุ่นเลยก็ได้อุ่นๆก็กินได้
กี่องศาถึงกี่องศาคะ
ถึง45องศาในสูงสุด
45 องศาก็ได้
องศาเราทำตัวนี้เป็นตัวหนึ่งเป็นตัวกระป๋องตัวนี้เน้นข้างในซ่า แล้วก็จะแอลกอฮอล์ต่ำที่สุดนะ 5-6% ก็คือจะต่างตัวอื่นเกือบครึ่งอยากให้มันมีกลิ่นเหมือน character เหมือนกินน้ำข้าวหมาก ก็คือแบบเหมือนกินน้ำข้าวหมากเลยมีความเป็นข้าวเยอะอยู่เน้นให้มันขุ่นด้วยใช้ก็เลยกลับมานิดนึงให้ตะกอนข้าวมันปนกันจะได้ออกมา ขุ่นอันนี้เรากรองนะแต่ว่ากรองแบบไม่ได้เอาออกทั้งหมดให้มีตะกอนข้าวนิดนึง คล้ายๆพวกนิโกลีมักกะลีอะไรเนี่ยที่มันเป็นความขุ่น
ยีสต์ที่พี่เลือกนี่คือตัวนี้ไม่ใช่ยีสต์จากการทำเบียร์ใช่ไหมเป็นยีสต์
ไม่ใช่อันนี้ที่เราเลือกออกมาใช่
ที่พี่เลือกมาเอง พี่ทดลองทำนานไหมกว่าจะได้รสชาติแบบนี้ที่แบบ เนี่ยแหละคืออย่างเนี้ยคืออยากได้ โอ้
จริงๆช่วงแรกต้องบอกทำให้มันกินได้ก่อนนะ <laughs> ทำอยู่2 ปีกว่ามันจะกินได้อย่างเงี้ยแล้วก็เข้ามาปรับรสชาติปรับอะไรไปเรื่อยๆครับปรับวิธีการหมักปรับอุณหภูมิปรับยีสต์ปรับปริมาณข้าวปรับอะไรอยู่ ก็ทำอยู่2 ปีกว่าจะออก product มาได้ตอนนี้ก็คือขายมาได้ประมาณปีเดียวปีนิดๆเองก็คือทำอยู่3 ปีตอนนี้ ก็แต่ก็ยังมีที่บอกที่ไปดูก็มีตู้ถังเล็กที่ยังหมักอยู่เรื่อยๆปรับอยู่เรื่อยๆแหละเราก็ยังมี character หลายอย่างที่เรา คิดว่าจะทำขึ้นมา
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการทัวร์โรงบ่มเทพนมค่ะหลังจากนี้ก็ จะถามว่า มีอะไรอยากฝากถึงท่านผู้ชมไหม
ก็ฝากติดตามทางเพจเทพนมนะครับ Facebook Instagram แล้วก็ตัวโรงเราก็มีเปิดให้เยี่ยมชมได้ประมาณเดือนละหนนะครับก็ติดตามทางเพจได้ครับเข้ามาเรียนรู้กันได้กระบวนการทำได้มาเยี่ยมชมได้มีอีเวนต์อยู่เรื่อยๆครับ
เดี๋ยวเรา อ๋อ สถานที่นี้นะคะโรงที่เนี่ยเป็นหนึ่ง ในไม่กี่โรงน่าจะเป็นแรกๆเลยละกันที่เอาภูมิปัญญาชาวบ้าน ก็คือจะพูดถึงว่าการเอาภูมิปัญญาในการทำสาโทตั้งแต่โบราณเนี่ยเอามาประยุกต์ปรับใหม่ให้มันได้มาตรฐานสากลมากขึ้น แล้วก็ด้วยความที่เทพนมเนี่ยเขาใช้ กรรมวิธีขั้นตอนในการผลิตเบียร์ที่เขามีความรู้อยู่แล้วเนี่ยเอามาประยุกต์กับการทำหมีดทำสาโท ก็จะมีการ เอามาใส่ฮอปใส่ ถังบ่มต่างๆที่ใช้ หลักการของการทำแลมบิกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันก็มีแบบอะไรที่มันน่าสนใจมากขึ้นเยอะ แล้วก็ อัปเกรด โรงให้มันดูแบบได้มาตรฐานสากลมากขึ้น มีกระบวนการในการผลิตที่ได้มาตรฐาน มีความสะอาด ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงที่ต้อง จับตาดูค่ะ <laughs> ลาไปก่อน
<laughs> ก็จบได้
วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เทพนมต้องไหว้ค่ะ